เล็กน้อยๆมันคือแบบกำลังใจเล็กๆน้อยๆละ ตอบนี้
แม่เรา
อืม
หมูชาที่ไว้ เดี๋ยวมา
แล้วแม่ชาร์จไปหมดแล้วสองอันเนี่ยที่หนูไปชาร์จมาเปลี่ยนแล้วแม่ไปชาร์จไว้ตั้งแต่เออเนี่ย
เอ้ยมานี่
อืม มันเป็นปูนาเลิศอ่ะ เออ
แม่ต้องใช้ไฟเปิด
ไข่แดงดีมากเลยงานโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปกิน
อร่อย
ไข่มันเครื่อง
เอาไปถ่ายมาเหรอ
พันหกยี่สิบ
ทำไมพันหกอ่ะ
เออ ครับอ่า ครับสองครับ ค่าน้ำมันคาร์ซ่อน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพันสามยี่สิบไปพันสามเก้าสิบ
จับไป
อ่ะมั่วอ่างของเราชมโอเคเลยค่ะ
คุณก็ถ่ายแล้วมึงไม่เข้าว่าหมดเลยแจ้งเนี่ย
ประมาณครับ
ธรรมดาที่
พอพอไปด้วยจ้า
นั่นเท่าไหร่ชาร์จไฟไปล้างได้
มันก็พันกว่าบาทนี่แหละ ไอ้มันต้องเงินอะไรก็ถ่ายแล้วมันจะไปไหนคาแคร์นี่
ที่ที่เรานั่นแหละ เปลี่ยนหม้อกรอง
ไอ้นี่มัน ใส่ของน้ำมันเครื่องและน้ำมันเครื่องพวกอะไรก็พันกว่าบาท
มันต้องเสียค่าทำล้างรถด้วยนะ
น้ำเอ้ย ประกองน้ำมันเครื่อง
ไม่ให้รถจำได้แล้ว
สวัสดีค่ะพี่ เพิ่มเติมระบบตรงทางนี้กันได้นะ พี่พี่ สาขาพี่ไปที่พี่หมวยแล้ว ขอบคุณมากมากเลย ขึ้นมาน่ารักอะไลฟ์ให้หนูทุกวัน เพราะรู้ว่าน้องไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์
เห็นไหม มีตอบ
อยู่บ้านจ้า
จุดคน แอร์มันไม่มีแล้วไม่ไหว
มีทิชชู่แบบนั้น พี่จินนี่สวัสดีค่ะคนไทยเก่งมากแสดงดีมาก